สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ กระซิบบอกเราพามาชมกับ Toyota Vigo นะคะ Vigo คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะมือสอง ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลตัว E รุ่นนี้นะคะทุกท่านประหยัดมากๆเลยค่ะ ขับขี่แต่ละครั้งนะคะ เดินทางแต่ละครั้งไม่สดเลยค่ะ ประหยัดมากๆค่ะ หาไว้ใช้งานหรือว่าไปขับขี่สำหรับประกอบอาชีพนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ะรุ่นนี้นะคะ ประหยัดมากจริงๆ ขายเงินสดนะคะ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ตัว E ปี ศูนย์ห้า หน้าเดิมค่ะ สีสันก็พอได้นะคะ ไม่น่าเกลียดค่ะทุกท่านดูตะเข็บกันนะคะ ดูภายในต่อเลยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นคัสซีสวยช่วงล่างดีค่ะ ดูแผงประตูนะคะ ไม่มีรอยแตกค่ะทุกท่านยังสวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ แคปค่ะทุกท่าน เอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ภาษีพรบถึง สี่ พฤษภาคมหกหกนะคะ คันนี้นะคะเล่มเอกสารรอ สิบห้า วันนะคะ นับจากวันนี้ไปนะคะทุกท่านรอไปอีก สิบห้า วันนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าชมตัวรถได้ที่คลองหลวงซอยแปด ก่อนถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมที่ใต้คลิป หากถูกใจยังไงสามารถเข้าไปรับชมตัวรถก่อนตัดสินใจได้นะคะ เข้าไปตรวจดูเลขเครื่องเลขตัวถังอะไรก่อนได้ค่ะ ไปดูเพื่อความพึงพอใจของเราก่อนไปทดลองขับกันดูนะคะ ติดต่อนัดหมายโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เพราะแอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ติดต่อโทรคุยกันโดยตรงได้เลยเพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ